สวัสดีครับวันนี้แอดอยากจะนำเสนอเรื่องราวของชาวต่างชาติที่ท่องเที่ยวไปในต่างจังหวัดของไทย โดยการขี่จักรยานยนต์ เขาเปิดคลิปด้วยการสวัสดีตอนเช้า จากประจวบคีรีขันธ์เช้าวันนี้แดดจ้ามากเขานอนตื่นสายกว่าที่คิดไว้เพราะเมื่อวานเหนื่อยมากวันนี้เป้าหมายคือปั่นจักรยานอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงจากประจวบไปยังชุมพร โดยจะไม่ใช้ถนนหลักแต่จะเลียบชายฝั่งไปตามชายหาด โดยที่ตอนนี้เขากำลังจิบกาแฟอยู่ที่ที่พักและเจ้าของที่พักก็น่ารักมากทำแซนด์วิชให้เอาไว้กินระหว่างทางด้วยดูดีมาก เลยเขาจะดื่มกาแฟและเก็บของเพื่อออกเดินทางต่อไป ได้เวลาต้องไปแล้วแต่อากาศร้อนแบบสุดๆ เขาไม่อยากออกเลยแต่ก็ต้องไปต่อจักรยานยนต์ พร้อมแล้วนะสวย ด้วยเขาบอกว่าเขาชอบสีนี้มาก
Looking forward to this. But we'll do it together. You just get to do it from the comfort of your own home. Bike is ready to go. Isn't she a beaut? Really like the colour, actually. Let's go.
ระหว่างเดินทางจากกรุงเทพลงใต้สิ่งที่ต่างจากภาคเหนือคือถนนแถวนี้ตรงมาก มีต้นมะพร้าว ต้นปาล์มวัวควายทุ่งหญ้า และชายหาดทางซ้ายมือถึงจะยังไม่เห็นชายหาดแต่ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าทางภูเขาทางภาคเหนือ เขาเล่าว่าเมื่อวานเจอคนหนึ่งคนนั้นเขาบอกว่า คุณไม่สามารถได้ทุกอย่าง ก็จริงนะเราจากภูเขามาและตอนนี้ก็ได้มาเห็นวิวทะเล ตอนนี้เขาผ่านมาเจอชายหาดแรกถึงจะไม่ใช่หาดที่สวยที่สุด แต่ก็ควรแวะดูมองผ่านต้นสนที่มีเข็มสนหล่นอยู่พื้นหาดยาวมากทรายสีทองมีเปลือกมะพร้าว แห้งกระจัดกระจายรู้สึกดีมาก เขาบอกว่าถ้านี่คือหาดธรรมดาเขาก็ยังอยากรู้เลยว่า หาดอื่น จะขนาดไหนหวังว่าระหว่างทางจะไม่แวะบ่อยไม่งั้นอาจใช้เวลา สิบ ชั่วโมงแทนที่จะเป็น ห้า ชั่วโมง
Golden sand, coconut husks, or coconuts that are dry on the floor, and all the way down to the coastline of the town of Prachuap Khiri Khan. And if this is just a normal beach, I can't wait to see what the others look like. The first of a few stops, I'm sure. But hopefully not too many, otherwise it
ในที่สุดผ่านไป สี่ ชั่วโมงครึ่งก็มาถึง วิลล่า วี เอ ไอ ซี ที่จองไว้ล่วงหน้า เพราะที่เหลือแค่ห้องเดียวปกติเขาไม่ค่อยจองล่วงหน้า จริงๆแล้วคือ ห้า ชั่วโมง เขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้อยู่ติดหาด เพราะคลื่นแรงทำให้ลงเล่นน้ำไม่ได้เขาเลยเลือกพักริมน้ำในบรรยากาศคล้ายป่าดงดิบแทนที่จะพักติดชายหาดที่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้และที่นี่ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณ สี่ กิโลเมตร เขาได้ห้องพักที่อยู่ติดแม่น้ำจริงๆ มันสวยงามมาก วิลล่ามีต้นมะพร้าวสวนสวยเตียงนอนที่น่ารักห้องน้ำสวยงามด้าน หลังเปิดไปเจอสวนสวยติดแม่น้ำ ไม่มีที่ติเลยอาหารเช้าฟรีกาแฟฟรีขนมปังกรอบฟรีน้ำฟรีจักรยานฟรี และเรือคายักให้พายฟรีคิดว่าน่าจะลองพายพรุ่งนี้ เขาอยากสำรวจที่นี่เพราะคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นั่งเรือข้ามฟากไปเกาะกูดเกาะสมุยเกาะพะงันแต่เขาอยากรู้ว่าจังหวัดนี้มีอะไรอีกบ้าง ในที่สุดหลังออกจากกรุงเทพสิบวันเขาก็เดินทางมาถึงภาคใต้ โดยเริ่มจากจังหวัดชุมพร เขาอยากสำรวจที่นี่เพราะคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นั่งเรือข้ามฟากไปเกาะกูดเกาะสมุยเกาะพะงันแต่เขาอยากรู้ว่าจังหวัดนี้มีอะไรอีกบ้าง ในที่สุดหลังออกจากกรุงเทพสิบวันเขาก็เดินทางมาถึงภาคใต้ โดยเริ่มจากจังหวัดชุมพร พักที่ริเวอร์ไซด์วิลล่าราคา แปดร้อย บาท ต่อคืนมีเตียงใหญ่ โต๊ะทำงานแอร์ทีวีตู้เย็น มีคอนเฟลกและน้ำดังนั้น คุณจะทานอาหารเช้าแบบฝรั่งตอนเช้าก็ได้เมื่อเช้าเขาก็ทานมัน ห้องน้ำสะอาดกระจกใหญ่สองบานมีน้ำอุ่น ซึ่งบางที่ไม่มี และจุดที่ชอบที่สุดคือตอนเช้าแค่เดินไม่กี่ก้าวก็เปิดประตูไปชมวิวแม่น้ำได้เลย มีสวนส่วนตัวเล็กๆ ต้นไม้สวยๆ ไม้ไผ่ เฟิร์นมะพร้าววิวแม่น้ำสุดยอด แปดร้อย บาทคุ้มสุดๆ
A table, and uh, you can relax and lie down there in the evening. And then you have your own little garden with very nice plants, bamboo, and a nice fern growing on a palm tree with coconuts on. How beautiful is that? And if we come further down, all the way down, the three or four meters to the river. Cannot complain at that. So yeah, guys, what do you think? I think for eight hundred baht, it's
อากาศวันนี้เปลี่ยนแปลงบ่อย ลมแรงตลอดและพรุ่งนี้จะลมแรงขึ้นอีก ซึ่งเป็นวันที่เขาอยากออกสำรวจ อย่างที่บอกไม่เห็นประโยชน์ของการพักติดทะเลถ้าเล่นน้ำไม่ได้เลยมานอนริมแม่น้ำแทน เขาเจอต้นตาลจากแม่น้ำเรียกว่าตาลจากผลดูแปลกๆ เหมือนผลไม้จากนอกโลกเลยเขาไม่แน่ใจว่ามันเติบโตดีในที่แบบนี้หรือมันบังเอิญถูกน้ำท่วมกันแน่ ต้นไม้ในบริเวณนี้สวยงามมาก เดินตามทางก็ได้เห็นวิวแม่น้ำบ้านพักมีหลายแบบเริ่มต้นที่ หกร้อย บาท ถ้าประหยัดหน่อย ให้อารมณ์เหมือนจูราสสิคพาร์คหรืออะไรทำนองนั้น ที่มีเฟิร์นงอกออกมาจากต้นมะพร้าวใหญ่ แถวนี้เต็มไปด้วยต้นมะพร้าว
But I'm sure they grow something like that naturally as well. But it's like Jurassic Park or something like that, where you have the ferns growing out of the trees. And again, an absolutely huge coconut tree. I don't know if you can see the coconuts at the top, but this area is full of coconut trees. I was just looking around for the
เช้าตรู่มีไก่ป่าเรียกว่า ไก่ป่าตัวแดง Red Jungle Fowl น่ารักดีมันมาปลุกตอนตีห้าแล้วเขาก็หลับแล้วมันก็ปลุกเขาใหม่ซ้ำๆ เจ้าของที่พักกำลังคั่วกาแฟเองจากเมล็ดกาแฟในสวนของเขาเลย และชี้ให้ดูต้นกาแฟที่ปลูกไว้
Roasting his own coffee. Ah, and you even have coffee growing here too. Just here. Ah, yeah, I see it.
บริเวณส่วนกลางก็มีมุมทำงานสวยๆ ให้พักผ่อนหย่อนใจมีชากาแฟ และเครื่องดื่มฟรีวิวดีมาก เขาบอกว่าที่นี่แปลกใหม่สำหรับเขารู้สึกเหมือนอยู่ศรีลังกาหรืออินเดียมากกว่าประเทศไทย โดยเฉพาะเมื่อวานตอนที่เขานั่งดูพระอาทิตย์ตกมันสวยงามมาก ไก่ป่าที่นี่ไม่มีใครเลี้ยงมันไก่ป่าจริงๆ แต่เจ้าของที่พักบอกเขาว่ามันไม่อร่อยนะเขาเลยไม่คิดจะกินมัน วันนี้ลมแรงมากเขาจึงต้องแวะร้านอาหารทะเลชื่อ ครัวต้นสะเดาซีฟู้ด และเขาสั่งสตอผัดกุ้งแม่ครัวบอกว่ากุ้งจากหาดตรงนี้ว่าวัตถุดิบสดๆจากชุมพรและ เขาหวังว่ามันจะรสชาติดีกว่าชื่อนะ เขาพากล้องเข้ามาสำรวจครัวและส่วนผสมแม่ครัวใส่ พริกกระเทียมน้ำมันกะปิน้ำตาลมะกรูด ผ่าขี้ออกจากกุ้งทำครัวแบบบ้านๆสะอาดดี กุ้งตัวโตแกะเปลือกแล้วผัดกับเครื่องเทศและสตอคลุกๆอร่อยมากกุ้งตัวโตสดๆ จากหาด ถ้าได้กินกับเบียร์เย็นๆ ตอนพระอาทิตย์ตกดินคือสุดยอด
Little bit of everything on that spoon, and in we go. If I was sat here with a cold beer, sun going down slowly, eating the shrimp that's caught from the bay, the stink beans from her garden, and her warming personality, I'd be a very happy man.
มีอะไรให้เล่นเยอะเลย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้ลูกเต๋าเลือกกิจกรรมถ้าออกคี่เขาจะพายเรือคายัก และถ้าออกคู่เขาจะปั่น จักรยานและเขาโยนได้คี่ เรือคายัก และเขาก็ออกพายคายักริมน้ำตอนพระอาทิตย์ตกบรรยากาศดีมาก
We're on the river, and look at that. Just completely changes perspective. Oh, again, don't go anywhere against the river. Oh, guys, this is amazing. And totally free, just totally part of staying here. Idyllic coconut trees, the palm trees either side of the river. I hope it looks okay on the video. Obviously, it's, uh, it's a bit difficult to oar and, uh, film at the same time. I did want to show you this experience, and if you aren't already convinced that you need to stop off in Chumphon and not go straight to the islands, surely this does that. I mean, come on.
เจอต้นตาลจากลูกใหญ่มากน่าตื่นตาตื่นใจ พอแดดอ่อนลงลมก็เบาลงพายเรือได้สบายๆเห็นนกสวยๆบินผ่านพร้อมเสียงร้องคล้ายแมว เย็นนี้เขาไปเดินตลาดกลางคืนในตัวเมืองชุมพรเจอร้านผัดไทยคนเยอะมากเลยลองบ้างกุ้งตัวใหญ่มากจริงๆ
He's making a new batch. Oh, just as I get back, the pad thai.
เขาทำทีละจานห่อไข่เป็นห่อๆดูมีเทคนิคมากผัดไทยเสิร์ฟพร้อมถั่วงอกมะนาวฝานและหอมพร้อมเครื่องปรุงแต่เขาไม่ชอบถั่วงอกเท่าไหร่นัก
Which are really delicious. And then that, as I say, that pad thai in its envelope of egg, served with bean sprouts, which I'm not the biggest fan of, some slices of lime and some fresh green onions, and of course, the sides.
โดยรวมผัดไทยร้านนี้ไม่หวานเกินไปอร่อยใช้ได้เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นแฟนช่องเขาคุณจะรู้ว่าเขาไม่ค่อยชอบผัดไทยเท่าไหร่แต่ร้านนี้โอเคเลย กุ้งเนื้อหวานสดจากทะเลจริงๆเขาดูดมันกุ้งอย่างอร่อยและดูดนิ้วที่เปื้อนมันกุ้งด้วยเขาบอกว่ากุ้งกรอบหวานมันไม่ได้หวานจากซอสแต่หวานจากตัวกุ้งเองเขากล่าวขอบคุณกับเจ้าของร้านผัดไทยก่อนปิดคลิป
Is good. Break open that prawn, take the shell off, and your fingers, I washed them before, yes, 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 get coated in that sticky juice. All right, shell removed. Look at that. Size of it. Oh man, sweet, juicy prawn. And I say sweet from the prawn itself, right? Not from, not from the sauce. ขอบคุณครับ
เรามาดูความเห็นในช่องความเห็นกันบ้าง ความเห็นแรกบอกว่ามุมกล้องคุณภาพชัดเจน ผมชอบเนื้อหาของคุณมาก แตกต่างออกมานอกเมืองบ้าง ยังมีธรรมชาติสวยๆ ให้ค้นหาที่พักของคุณก็ยอดเยี่ยมอยากหามุมเงียบๆพักผ่อนจากงานในเมืองเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับที่พักคุณภาพ ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันเห็นด้วยว่าชุมพรถูกมองข้ามไปและขอบคุณที่แบ่งปันสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ความเห็นต่อมาบอกว่าทอยลูกเต๋าดูเหมือนผัดไทยของคุณจะหวานอย่าลืมเติมมะนาวและน้ำส้มสายชูพริกสดลงไปด้วยเพื่อให้อร่อยยิ่งขึ้น ความเห็นต่อมาบอกว่ารีสอร์ทริมน้ำดูสวยงามเงียบสงบ ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันชอบถั่วงอกที่กรอบกรุบกรอบ ความเห็นต่อมาบอกว่าดีใจที่ได้เห็นคุณออกสำรวจประเทศไทย ด้วยมอเตอร์ไซค์ เพราะมอเตอร์ไซค์คันโปรดของฉันคันอื่นจอดทิ้งไว้เฉยๆหวังว่า จะได้เจอคุณที่นนศิลาแวะมาที่บาร์ในป่าของฉันสิฉันรบเร้าให้ดอยพาเราผจญภัย ด้วยการพายเรือคายักด้วยอยากพายเรือในภาคเหนือบ้างวิดีโอเยี่ยมมากเพื่อน ความเห็นต่อมาบอกว่าสวยงามมาก ความเห็นต่อมาบอกว่าเป็นวิดีโอที่น่าทึ่งอีกอันหนึ่งโจอี้ฉันสนุกมากที่ได้ดูขอให้โชคดี ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันพบว่ามันน่าสนใจและอยากรู้อยากเห็นพอๆกันว่าทำไมทุกวันนี้คนจำนวนมากดูเหมือน จะไม่อยากว่ายน้ำในทะเลเมื่อคลื่นแรงๆตอนที่ฉันเป็นวัยรุ่น และเราเคยไปเกินซี่เป็นเวลาสองสัปดาห์ทุกเดือนสิงหาคม ฉันชอบว่ายน้ำที่อ่าววาซ่อนเมื่อคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามาไม่มีอะไรจะรู้สึกดีไปกว่าการว่ายน้ำเข้าไปในคลื่นก่อนที่คลื่นจะแตกแล้วถูกพัดขึ้นไปที่ยอดคลื่นจากนั้นก็ค่อยๆตกลงไปอีกด้านหนึ่งก่อนที่คลื่นจะซัดเข้าฝั่งมันน่าตื่นเต้นจริงๆ หรือบางทีฉันอาจจะแค่แปลกก็ได้ ความเห็นต่อมาบอกว่าขอร้องเธอเราต้องปกป้องชุมพร จากการท่องเที่ยวที่ล้นหลามชุมพรไม่ใช่ หัวหิน ความเห็นต่อมาบอกว่าแม่ของฉันมาจากชุมพร ฉันพยายามไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคุณก็ไม่ควรบอกใครเหมือนกันฮ่าฮ่าความเห็นสุดท้ายบอกว่าตำนานหนึ่งของชุมพร คือจระเข้ยักษ์ชื่อ ไอ้ด่างบางมุด อาละวาดกัดกินคนท้องถิ่นในยุค หกสิบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความเห็นทั้งหลายที่แอดนำมาอ่าน แอดจะแนบช่องต้นทางและลิงก์ต้นฉบับไว้ด้านล่าง หากอยากเข้าไปชม หากแอดแปลได้ไม่ถูกต้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้าง สุดท้ายนี้หากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ